ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับ เกม Prince of Pirate นะครับหรือว่า POP เนี่ยจะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ไฮไลท์การอัปเดตครั้งนี้กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับเป็น ลูกเรือนะครับเป็นลูกเรือใหม่นะครับเป็นลูกเรือสามารถอัปเกรดฮาคิชูราได้นะครับสำหรับคายะนะครับนี่ตอนนี้เป็น ตัว support ที่น่าสนใจมากนะครับ status เนี่ยโอ้โหสุดๆแล้วนะครับด้านการป้องกันนะครับถือว่าดีกว่าเดิมมากนะครับแน่นอนว่า ตัว skill หรือว่า passive ของตัวฮาคิชูราเนี่ยก็ มีการเพิ่มความสามารถเข้ามาด้วยนะครับโดยทีเด็ดเลยนะครับนี่นะครับฮาคิชูราของคายะ นะครับผม เขาบอกว่าหลังลงสนาม2 turn แรกเนี่ยจะเลี่ยงสถานะผิดปกติบางอย่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเป็นหินแช่แข็งสับสนนะครับเงียบขรึมอะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเราอัปเกรดไปเนี่ยมันจะเพิ่มการลดการเสียหายโจมตีทั่วไปเพิ่มโจมตีเวทนะครับแล้วก็จะมีพวก หลังโจมตีโทสะทำให้ได้รับบาดเจ็บน้อยลงหรือว่าทำให้คนที่โทสะสูงสุดโจมตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ถ้าปกติของคายะนะครับก็เพิ่มโทสะฝ่ายตัวเอง25แต้มนะครับเพิ่ม HP ลูกเรือที่เลือดน้อยสุดเพิ่มสถานะป้องกัน2 turn นะครับแล้วก็ ซึ่งผลนี้ทับซ้อนกันไม่ได้นะครับผม ส่วน skill นะครับฟื้นโทสะลูกเรือ5แต้มนะครับลบสถานะผิดปกติทุกคนนะครับฟื้น HP ให้ตัวเองและลูกเรือที่มี HP ต่ำสุดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังสุ่ม ให้ลูกเรือ1คนต้านสถานะผิดปกติ1 turn ด้วยนะครับอย่างที่เห็นชอปเปอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถัดมาครับลูกเรือตัวถัดไปครับเป็น คิดนะครับผมคิดนี่ก็เป็นลูกเรือสายสะท้อนอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากนะครับตอนนี้สามารถอัปเกรดฮาคิได้แล้วนะครับผม ใช้ฮาคิ9ระดับนะครับหรือว่า 1,450 แต้มนั่นเองครับผม โดยถ้าโจมตีปกตินะครับก็เป็นทำ damage แนวกากบาทนะครับเพิ่มแล้วก็เพิ่ม defense ให้ตัวเองด้วยนะครับผม ส่วน skill นะครับจะโจมตีแนวกากบาทเช่นเดียวกันนะครับและยังเพิ่มต้านทานให้ตัวเอง2 turn พร้อมฟื้นโทสะให้ตัวเอง50แต้มด้วยนะครับผม อันนี้เป็นคิด เวอร์ชันฮาคินะครับ แต่ท่านี้มันดูเหมือนกับโจมตีทุกตัวนะครับยังไงเดี๋ยว ก็ลองกันดูนะครับ หลังอัปเดตครั้งนี้นะครับผม ลูกเรือตัวสุดท้ายของ patch นี้ครับเป็นลูกเรือจากระบบสนทนานะครับผมสำหรับตัวนี้เลยครับ ชูโซะนะครับนี่เป็น ลูกเรือสาย C Attack นะครับผม ซึ่งโจมตีปกติเนี่ยก็เป็นแนวตรงนะครับมีโอกาสทำให้ศัตรูติดเงียบขรึมนะครับผมหนึ่ง turn นะครับส่วนไม้ตายเนี่ยก็โจมตีแนวตรงเช่นเดียวกันนะครับและยังฟื้นโทสะให้ตัวเอง35แต้มด้วยนะครับผม อันนี้คือชูโซะนะครับผม เป็นลูกเรือตัวที่ 3 ของแพทนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ระบบใหม่บ้างนะครับ อันนี้เนี่ยมีการเพิ่มระบบราชาเหนือคนข้ามเซิร์ฟเวอร์เข้ามานะครับ ซึ่งรูปแบบก็แน่นอนครับว่าน่าจะเป็นรูปแบบการ PVP แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งมาดูของรางวัลก่อนเลยครับนี่ มีตาราชาเหนือคนนะครับ ซึ่งน่าจะเอาไปแลกเปลี่ยนอะไรได้อย่างนี้นะครับ มีเหรียญ มีฉายามากมายเลยนะครับ มีแต่ของเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคอย ติดตามระยะเวลากิจกรรม แล้วก็ เงื่อนไขการสมัครอะไรให้ดีนะครับผม ยังมี Exchange Mall ด้วยนะครับ แต่อันนี้เข้าไปดูไม่ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากครับ อย่าลืมนะครับผม ทีนี้ครับ ระบบ ขุดค้นหาอัญมณีนะครับ จากเดิมเนี่ยเราเสียเงินสูงสุดได้แค่ 1,000 หมื่นนะครับผมเบลี ตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่ม ฟังก์ชันใหม่เข้ามานี่ครับเป็น 5,000 หมื่นเบลีแล้วนะครับผม โอ้โห ประหยัดเวลาได้เยอะนะครับสำหรับคนที่ดองเงินไว้เยอะๆนะครับผม ถัดมาครับเพชร8ดาวครับ ปกติเนี่ยตันที่เลเวล50นะครับ ที่เพิ่ม 100% เนี่ยนะครับ ตันที่เลเวล50 แต่ตอนนี้สามารถอัปเกรดไปตันที่เลเวล55 ได้แล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ใคร ดองแต้มอัญมณีไว้ก็จัดได้เลยนะครับ ให้ตัว damage ของทีมเรานะครับ การเร่งฝึกลูกเรือนะครับ ปกติเนี่ยเราใช้ SP เร่งเนี่ยพอเกิน 4 ชั่วโมงมันจะติด cooldown นะครับ แต่ว่าเราสามารถ ใช้ทองนะครับ อัพเลเวลปลดล็อก นะครับ เป็น 12 หรือ 24 ชั่วโมงได้แล้วนะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งที่ cooldown 24 ชั่วโมงนะครับ จะใช้ 145 ทองนะครับ ในการลบ cooldown นะครับผม สุดท้ายครับเป็น สูตรนะครับ รวมผลไม้ใหม่ๆนะครับ โดยผล 7 ดาวเนี่ย เพิ่มมาด้วยกัน 7 ชนิดด้วยกันนะครับผม ถือว่า เริ่มเยอะแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย การทำพวกรวมผลไม้พวกนี้เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับผม นี่นะฮะ รายละเอียดก็ดูที่หน้าเว็บไซต์ได้นะครับ พวกผลปีศาจพวกนี้ นะครับ ส่วนผล 6 ดาวเนี่ย ก็เพิ่มมาด้วยกัน 4 ชนิดนะครับผม นี่ตามที่เห็นนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ปัญญาสายลุงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไฮไลท์แพทใหม่นะครับ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ